นเห็ดบ่นี่ นี่ไหม
ปา
นี่แม่นเห็ดบ่
ด อุ้ยเฮ็ดจังไดเสียวไทยว่าเตี้ย ปาดเต็ม
แม่นเห็ดอยู่
เต็มเงาไม้ปูรูเลยพี่น้อง
ใส่เนาะ
อุ้ย เอ้ยพี่น้องพูดนะ
พูดน่ะ อืม
เออ
เอา ใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า เมื่อนี้พอกันอยู่ในป่าอีกแล้วจ้า มาหลอหาเบิ่งเห็ดตับเต่าจ้าพี่น้อง พอกันเมื่อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า มาลุ้นมาชมกับสาวนางเบิ่งค่ะว่าสาวนางสิมานเห็ดบ่เนาะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เมื่อนี้ได้ตาใหญ่มากเด้อค่ะพี่น้อง ไปเข้าป่านำกันเลยจ้า
นั่นเป็นดอกเดียวนั่นละ
เที่ยวบ่โอ้งามงาม
อืม
เห็ดรอบใหม่แล้วนี่เกิดใหม่เนาะ
อืม ไม่
ไปดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกแรกแหกหมาน
เห็นดอกงามบ่ อืม
ไป อ่ะ สามดอกงาม
หายากกี่ดอกมันดอกน้อย
นี่ดอกหนึ่งแม่นหายากมันมืดน้ำ เฮ็ดกระดอกหน่อยน้ำ สามดอกงาม ขาใหญ่ๆอ้วนๆเลยจ้า ดอกงามๆเลย โอ้ย
ดอกใหญ่ดิ
แม่น พูดอ่ะ เบิ้ง
เออ
<laughs>
มานี่นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่ นี่
โอ้ ดอกใหญ่ตัวนี้
เออ
ปาดขา ปาด <laughs> ขาแม่
<laughs> หนัก หนักตึงด้วย
แต่ขากับแกงอิ่มเลยตัวนี้พุ่น
เออหนักตึง
เอออิ่มตึงเลย
พุ่นพุ่นกับแม่นพุ่น
ใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์เปียก
เบิ่งตัวนี้แม่นแม่นอีหยังนี่
กล่องอาจสิมั่วแน่เด้อ
ฮะ แม่นเห็ดบ่นี่ นี่ไหม
ปา
นี่แม่นเห็ดบ่
ด อุ้ยเฮ็ดจังไดเสียวไทยว่าเตี้ย ฮะ เจ้าสิบ่ได้ตัดไม้ออกบ่ เออนั่น
<laughs>
เฮ้ ปาดเต็ม
แม่นเห็ดอยู่
เต็มเงาไม้ปูรูเลยพี่น้อง
ใส่น้อเงาเพิ่น
ใส่หาขาเบิ่งขาอยู่ใส่ เอามีดมาเที่ยวมีดซอเอา เอามีดอัน แง่เข้าไปตรงขา
นี่นี่นี่ติดไม้จ้ะนี่
ฮะ
อืม
อืมถือดอกเห็ดบ่
จัก ปวดปะนึง อึบว้า
โอ้โห เอ
โอ้
ย
้
เออ ปาด
เอา
เออเออ
เอาพักไปหันก่อนเดี๋ยว
ใหญ่พูด
เห็นอีกสองดอกอยู่
โพดผู้แกงได้ถ้วยหนึ่งดอกนี่ เฮ้ย
นั่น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 
เอาคุณดอกหนึ่ง
คุณว่ามันว่ามันดอกหนึ่งเดี๋ยวพูดตรงไหน
อืม อืม
เดี๋ยวเอาดอกอีกก่อนนี่
อืม
เอ๊ะกบลงไปเอา เออ
อืมงามงาม
ขาไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันว่ามันดอกหนึ่งเดี๋ยวอยู่ พูดตรงไหน
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไหม นั่นนั่นนั่น
แมนแมนแมน
นั่นเห็นบ่
แมนแต่ว่าคนนี่สิหาหายากอยู่ดอก มันมืด ขันบ่ซ่องค่ะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเลยเด้นี่พี่น้อง
บ่บ่บ่ อุ้ยขามันคือขดจังสิวะ
ขาโคดน้ำเงาไหม
แม่ขาขดบ่ไงเลย
โคดที่น้ำเงาไหมแล้ว
ก้อนเลยพุ่นน่ะ
เฮ้ยพี่น้องพูดนะ
พุ่นน่ะ อืม
เออ
เอา ไงเลย
อุ้ยอุ้ยหนัก
หนักคุณตุน <laughs> ขา
<laughs> เฮ้ย
ก้อนเป็นก้อน
พี่น้อง นี่หมูนี่ได้สามดอกจ้ะ นี่ ไปถือเห็ดใหญ่ไปใส่ตา ลอดขึ้นไปหันเปียง ลอดขึ้นไปหันบ่
บ่สิ
เจ้าสิไปลอดไปทางไหน
อันนี้ก็ได้เด้อ ไปโหลดแล้ว
ไปขึ้นไปนี่ละลอดขึ้นไปนี่ละ ไปหาแสงสว่างจักหน่อยในเฮา มืดโพด เอามีดใส่ตาให้แน่ นี่
สังมูลแต่แท้เด้
แม่น เห็นเห็ดดอกใหญ่แล้วก็ถิ่มมีด น้อยน้อยแนมก็สิบ่เห็นพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เต็มเหลี่ยม ถ้าฝนบ่ตกใส่นี่ บ่ฮู้ว่าแม่นเห็ดได้เด้นี่ จ้ะ โอ้น้ำน้ำค่าอยู่น้ำเห็ดเลย ปากอยู่น้ำดอกเห็ดเลยไหม
อืม
นี่งามเลยจ้าขายังไง ฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ยฝุ่น ฝนจิตกมาเดี๋ยวนี้ล่ะ ออกมาจากป่าแล้วค่ะ ม่อมมืดเปียกมืดละคน
มายางอยู่ดอก
ม่อมออกหลอก <laughs> ออกมายางอยู่นอกแล้ว นี่จ้าเห็ดของเฮา นี่ ที่ว่าได้ประมาณอยู่จ้า มาเตี่ยยางก่อนล่ะ น้ำมูล